สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโมเดลอีกา เป็นโมเดลโบยะฮารุมิจิตามเคย ตัวโปรด ตัวละครโปรดของผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะนะครับ นี่กล่องถือว่าจะส่งมาดีครับ นี่เห็นไหมเขย่าดู ไม่มีเสียงอะไร นี่กรีดเบาๆไปเลย แกะความรวดเร็วว้าเป็นงานมือหนึ่ง 22 เซนถึงเปิดนี่มานะครับกล่องทิ้งไว้ก่อน การแพ็คมาค่อนข้างดูดีทีเดียวนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันค่อยๆแกะครับฮึบนี่งานสวยเลยนี่ดูด้านหลังก่อนเลย นี่คือด้านหลังนี่โบยะฮารุมิจิ แบบหันข้าง พร้อมหรือยังฟริงนี่ สวยงามนะ นี่นะ นี่เป็นงานมือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่กรีดแพ็ค ผมจะแกะแพ็คเลย ตัวนี้ไม่ขาย อนาคตยังไงก็ไม่ขาย เป็นตัวโปรดของผมนะครับ จะเอาไปวางในตู้ชั้นโมเดล ตัดเลยไม่กรีดชึบตัดเลยครับ โอ้ตัดไม่เข้าต้องกรีดแล้วแหละ มาชึบ เดี๋ยวเรา กรีดกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ โอเค มา หลังจากไป บุกกะ พลาสติกมา ก็แกะมาได้ส่วนหนึ่งพลาสติกนี้ กรอบเลยนะ น่าจะเป็นงานที่ นานแล้ว แกะนะครับ แกะนะครับ ยังมาติดอยู่ข้างล่างนี้ ตัดมันทิ้งเลย อย่างแรกเราเอาฐานมันออกมาก่อน ฐานอยู่ จับฐานมัน ตัวเราต้องค่อยๆนะครับ ตัวเราดึงไว้ข้างบนก่อน โอ เค ตัวออกมาก่อนเดี๋ยวตัวเราวางไว้ก่อน เรามาดูฐานก่อนนะครับ มา โบยะฮารุมิจิ Made in China ปี 2002 ถึง 2009 หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่กล่องแกะมาแล้วเป็นงานได Limited Edition จะไปเห็น โอเค มา พระเอกของเรามาแล้ว โบยะ แกะนะครับ ใส่พลาสติกมาอย่างดี เนี่ย ชุบ โอ้สวยงามนะครับเนี่ย ใช้ได้เลย มีพลาสติกกันรอยมา2ชั้นนะ อ๋อปื๊ด นี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นะ ลองยืนขา สวยงาม งานเกรดถือว่าโอเค เดี๋ยวเราไปดู ในกล่องถ่ายรูปกัน กับกล้องครับ เป็นไงล่ะ นี่งาน คมชัด สวยเลย นะ หันหน้ามาสิโบยะแน่ งานชิ้นที่สวยงาม กางเกงมีเป็นดำด้านนะครับ เสื้อสีครีม ตัดด้วยสี ดำออกน้ำตาลนิดๆ มีป้ายโลโก้โรงเรียน เนาะ โฮเซน กับซูซูรัน หรือเปล่าวะ จำโลโก้ผิดปะวะเนี่ย <laughs> ถูกต้องแล้ว ระยิบระยับเลยครับ เห็นไหม ที่หน้ามีจุดนิดนึง นี้น่าจะเป็นตำหนิจากโรงงานมา ก็ ถือว่าโดยรวมโอเคเลย ได้ราคามาที่ถูกนะ ขอสงวน ราคาไว้แล้วกัน เผื่อบางท่านขายราคาไม่เท่ากันเนาะ ไปประมูลเข้ามา ไม่มีงานเหนียวนะ มีแต่งานเงา ถือว่า โอเคเลย สุดยอด ถือว่า โอเค งั้น เราก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ ครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไรไป แล้วมาพบกันใหม่ บาย บ๊ายบายครับ